One, two, three, come on!
Come on, come on. เรื่อง กฎหมายในชีวิตประจำวัน สวัสดีครับพบกับพี่สุดเขตอีกแล้วนะครับในบทเรียนนี้พี่จะมาพูดเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวัน เอ๊ะมีใครรู้บ้างเอ่ยว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันของเรามีอะไรบ้าง งั้น ตามพี่สุดเขตมาเลยครับ การจะอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างปกติสุขนั้นสมาชิกทุกคนจะต้องปฏิบัติตนตามกฎกติกาของสังคมโดยเฉพาะกฎหมายซึ่งเป็นข้อบังคับให้ทุกคนปฏิบัติตามหากผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามย่อมมีความผิดและถูกลงโทษ สำหรับบทเรียนนี้พี่สุดเขตมาอธิบายกฎหมายในชีวิตประจำวันที่น้องๆควรรู้ได้แก่ กฎหมายทะเบียนราษฎร กฎหมายทะเบียนราษฎรเป็นการจัดทำเกี่ยวกับทะเบียนคนและทะเบียนบ้าน ซึ่งเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันตั้งแต่การเกิดไปจนถึงการตายนั่นเองครับ หลังจากที่น้องๆรู้จักกฎหมายทะเบียนราษฎรกันแล้วทีนี้เรามาดูการจัดทำเกี่ยวกับทะเบียนคนกันบ้าง ทะเบียนคน เป็นทะเบียนที่แสดงรายการหรือข้อมูลของแต่ละคน มีการเปลี่ยนแปลงเมื่อมีคนเกิด คนตาย และย้ายที่อยู่ เมื่อพูดถึงทะเบียนคนสิ่งแรกที่เรานึกถึงคือการเกิดเมื่อมีการเกิดเราจะต้องแจ้งข้อมูลการเกิดของแต่ละคนลงในใบเกิดเรียกว่าสูติบัตร ซึ่งมีข้อมูลอยู่สามส่วน ส่วนที่หนึ่งเป็นข้อมูลของเด็กที่เกิด ส่วนที่สองเป็นข้อมูลของมารดาและบิดาเด็ก และ ส่วนที่สามเป็นข้อมูลของผู้แจ้งเกิด ตามกฎหมายทะเบียนราษฎรระบุเรื่องการแจ้งเกิดว่า เมื่อมีคนเกิดในบ้านเจ้าบ้านหรือบิดาหรือมารดาจะต้องแจ้งต่อนายทะเบียนผู้รับแจ้งแห่งท้องที่ที่มีคนเกิดในบ้านภายในสิบห้าวันนับตั้งแต่วันที่เด็กเกิด ถ้าเด็กเกิดนอกบ้าน ให้บิดาหรือมารดาของเด็กแจ้งต่อนายทะเบียนผู้รับแจ้งแห่งท้องที่ที่มีคนเกิดนอกบ้านหรือแห่งท้องที่ที่จะพึงแจ้งได้ภายในสิบห้าวันนับแต่วันที่เด็กเกิด แต่ในกรณีที่ไม่อาจแจ้งได้ตามกำหนดก็ให้แจ้งภายหลังได้แต่ต้องไม่เกินสามสิบวันนับแต่เด็กเกิด ต่อไปเป็นการแจ้งตายและบันทึกรายการลงในใบแจ้งเรียกว่าใบมรณบัตรจะมีข้อมูลส่วนที่เป็นของผู้ตายและผู้แจ้งตาย ซึ่งกฎหมายได้ระบุการแจ้งตายว่า เมื่อมีคนตายในบ้าน เจ้าบ้านจะต้องแจ้งแก่นายทะเบียนผู้รับแจ้งแห่งท้องที่ที่มีคนตายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนับแต่เวลาตาย ในกรณีไม่มีเจ้าบ้านให้ผู้พบศพเป็นผู้แจ้งภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนับแต่เวลาพบศพ ถ้าคนตายนอกบ้านให้บุคคลที่ไปกับผู้ตายหรือผู้ที่พบศพแจ้งต่อนายทะเบียนผู้รับแจ้งแห่งท้องที่ที่มีการตายหรือพบศพแล้วแต่กรณี หรือแห่งท้องที่ที่พึงแจ้งได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนับแต่เวลาตายหรือเวลาพบศพ ในกรณีเช่นนี้จะแจ้งต่อพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจก็ได้ ส่วนสุดท้ายของกฎหมายทะเบียนราษฎร์คือการย้ายที่อยู่ ไม่ว่าจะย้ายออกหรือย้ายเข้าก็ตาม เจ้าบ้านจะต้องแจ้งการย้ายที่อยู่ต่อนายทะเบียนผู้รับแจ้งเมื่อผู้อยู่ในบ้านย้ายที่อยู่ออกจากบ้านให้แจ้งการย้ายออกภายในสิบห้าวันนับแต่ผู้ที่อยู่ในบ้านย้ายออกและเมื่อมีผู้ย้ายที่อยู่เข้าอยู่ในบ้านให้แจ้งการย้ายเข้าภายในสิบห้าวันนับแต่วันที่ย้ายเข้าอยู่ในบ้าน นอกจากนี้ผู้ย้ายที่อยู่อาจจะเป็นผู้แจ้งการย้ายออกและย้ายเข้าโดยไปแจ้งต่อนายทะเบียนผู้รับแจ้งแห่งท้องที่ที่อยู่ใหม่ภายในสิบห้าวันนับแต่วันย้ายออกก็ได้โดยให้นำสำเนาทะเบียนบ้านพร้อมด้วยคำยินยอมเป็นหนังสือของเจ้าบ้านที่เข้าอยู่ใหม่แสดงต่อนายทะเบียนผู้รับแจ้ง เป็นอย่างไรกันบ้างครับน้องๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กฎหมายที่เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันของเรา พี่สุดเขตหวังว่าน้องๆจะเข้าใจและปฏิบัติตามกฎหมายดังกล่าวอย่างเคร่งครัดนะครับ สังคมจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อย และทุกคนก็อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข ส่วนคราวหน้าจะเป็นความรู้เรื่องใด อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ